วันนี้ทั้งหัวหน้าทางจังหวัดกศน.ของพวกเราได้มาพูดกับหลวงพ่อมานมนาน มาหลายครั้งแล้วล่ะแต่ก่อนน้ำท่วมอีกมั้งหลวงพ่อยังจำไม่ชัดเจน แต่พอต่อมาแล้วก็ พอน้ำท่วมขึ้นมาต้นไม้ล้มเสียหายมาก ที่วัดของเราอีกไม่นานลูกหลานคงจะไปเห็นละ น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากเสียหาย เพราะนั้นลูกหลานจะต้องปลูกป่าแต่ตามไม่จริงปลูกป่าหน้านี้หลวงพ่อเขาไม่ หลวงตาเองก็ไม่เห็นด้วยหรอก แต่ว่าถ้าหัวหน้าเขามาปลูกแล้วเอา มันก็คงอยู่ในที่ชุ่มอยู่ชุ่มชื้นอยู่เพราะมันติดลำคลอง ถ้ายังไงก็คงจะ หาคนมาลดน้ำ เมื่อมันจะมีอะไรเกิดมันจะเหี่ยวแห้ง หลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ตามไม่จริงปลูกไม้มันต้องปลูกในช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎา เป็นปลูกเดือนปลูกไม้นะแต่เดี๋ยวนี้มันเดือน มกราแล้วเนี่ย เดือนมกรามันต้นปีเกินไป มันขอที่จะผ่านมกรากุมภามีนาเมษา ตั้ง3 เดือน ต้นไม้จะทนไหวไหม อันนี้หลวงพ่อก็คิดเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ที่ยังไงลูกหลวงพ่อให้แนวความคิดอย่างนี้แล้วนะ ลูกหลาน บางทีอาจจะเปลี่ยนพัดเวียนเปลี่ยนกันมาลดต้นน้ำต้นไม้ด้วยนะลูกหลานนะ ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาลดน้ำต้นไม้ให้ด้วยที่เราปลูกไปได้นะ เราไม่ใช่ว่าปล่อย ไม่ใช่ว่าปลูกเสร็จแล้วปล่อยทิ้งเลยไม่ได้เลย คนโบราณเขาว่า พ่อปานไปฝังผีหน่อย คือฝังผีน้อยก็คือ เด็กที่เกิดมาใหม่ๆเกิดมาแล้วก็ไปฝังในป่าช้าก็ไม่ไปเลี้ยวไปแล่เลยหมดฝังผีหน่อยฮะ อันนี้ก็ลักษณะ นั้นไม่ได้นะมาปลูกแล้วลูกหลานต้องมาช่วยกันดู ต้องช่วยกันมาดูแล แล้ววันนี้เป็นวัน ที่จะมาปลูกป่าช่วยวัดหลวงพ่อนะและก็พร้อมกันกระทำพิธีการ มาขอสมาทานมาสมาทานศีลซะก่อนเพราะเราเข้ามาสู่วัดนะ เมื่อเข้ามาสู่วัดเราก็ต้อง ทำตนเป็นอุบาสกอุบาสิกา นับถือพระพุทธศาสนาเราก็ควรจะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมเพื่อสมาทานศีลไหว้พระสมาทานศีล ตามขนบธรรมเนียม คนเฒ่าคนแก่โบราณเขาถือกันมา เพราะนั้นลูกหลานเข้ามากันนะหัวหน้าใหญ่ก็คงจะ พาให้ลูกหลาน ให้รู้จักศีลรู้จักธรรมบ้างอย่างน้อยก็รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณี ว่าเมื่อเข้ามาสู่วัดแล้วไหว้พระ เสร็จแล้วจะมาสมาทานศีลอย่างไร บัดนี้ก็พอเราได้สมาทานศีลนะเมื่อกี้นั้นไปยังพันเต ติสรเนนัสหะปัญจะตวิสูงวิสูงรักขณถายะ แต่ตามไม่จริงการสมาทานศีลนั้นมันมีอยู่สองนะลูกหลานนะ มันมีอยู่สองอย่าง แต่ศีลห้าเหมือนกันแต่มีสองอย่างคำว่ามยังพันเตติสรเนนัสหะ ปัญจศีลานยาจามะ ข้าพเจ้าจะสมาทานศีลทั้งห้าข้อพร้อมกันไปเลย แปลว่า เอาทั้งห้าข้อ แต่ว่าวิสุงวิสุงเนี่ยข้าพเจ้าจะรักษาศีลเป็นข้อข้อ ใครเขาบอก ศีลขาดข้อที่หนึ่งไปฆ่าสัตว์ ยังเหลืออีกข้อสองกับข้อสามข้อสี่ พอไปเห็นไปขโมยของเขาขโมยรองเท้าเขาอีกยังเหลืออยู่สาม ไปเกาะ สามีภรรยาคนอื่นเขาอีกขาดไปสามยังสองไปโกหกเขาอีกยังหนึ่ง พอไปดื่มสุราก็ไปกันหมด อันนี้คือ วิสุงวิสุงนะแต่ว่าปัญจศีลาเนี่ยใครเข้าสมาทานพร้อมกัน ขาดข้อใดข้อหนึ่งแปลว่าขาดทั้งยวงเลยทั้งห้าข้อนะ อันนี้คือ คนโบราณเขาให้สมาทานศีลแต่โดยมากหลวงพ่อไปเห็นที่ใดก็มีแต่ว่าวิสุงวิสุงนะขอรักษาเป็นข้อๆนะ แต่หลวงพ่อเองไม่เห็นด้วยหรอกควรจะมา ควรรักษายกเลย ถ้ารวยก็คงจะรวยไปเลยนะ ไม่ควรจะรักษาได้กระจิบกระจ้อยนะ เพราะนั้นวันนี้ลูกหลานก็ได้ขอสมาทานศีล ห้า แต่หลวงพ่อจะอธิบายให้ลูกหลานฟังแบบรวบรัดนะ ศีลข้อที่หนึ่งปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าจะงดเว้นในการฆ่า ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าคน ไม่ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต ในเมื่อเขามาฆ่าเราเราไปฆ่าเขา เขามาฆ่าเราเราก็รู้สึกเสียใจเจ็บใจทุกข์ใจ ในเมื่อเขามาฆ่าเรา ในเมื่อเราไปฆ่าเขาก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งอย่าคิดฆ่ากันเนอะ ศีลข้อที่สองอทินนาทาน อย่าขโมยกัน ถ้าเราไปขโมยของเขามาเขามาขโมยของเรา เราก็เสียใจ ยิ่งของที่เรารักมากเท่าไหร่เรายิ่งเสียใจมาก อย่างพ่อแม่พี่น้องของเราพ่อแม่พ่อของเราแม่ของเรา ญาติของเราสามีภรรยาลูกหลานของเรา ที่เรารัก ถ้าเขาขโมยไปเรียกค่าไถ่ เราเสียใจไหมเราก็เสียใจ เพราะฉะนั้นเขามากระทำให้กับเราเราก็เสียใจเราไปทำให้กับเขาเขาก็เสียใจ อันนี้อยากให้สำรวมระวังนะอย่าไปทำอย่าไปขโมย ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสามีภรรยาลูกหลานของเขาลูกของเขา สามีของเขาภรรยาของเขาเขาก็รัก สงวนหวงแหนถ้าเราไปล่วงล้ำเขาเขาก็เสียใจ ถ้าเขามาล่วงล้ำเราก็เสียเช่นเดียวกันเราก็เสียใจ ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเพราะต่างคนต่างมีพี่น้องสามีภรรยา ข้อที่สี่มุสาวา อย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาถ้าเราไปต้มตุ๋นหลอกลวงโกหกคนอื่นเขาเขาก็เสียใจ ถ้าเมื่อเราไปกับทำให้กับเขาเขามาทำให้กับเรา ต่างคนก็ต่างเสียใจเพราะเราไม่อยากจะให้คนอื่นมา ต้มตุ๋นโกหกหลอกลวงเรา อันนี้คือศีลข้อที่สี่ข้อที่ห้าสุราเมรยะ อย่าไปดื่มสุราและเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คนดื่มสุราเข้าไปแล้วขาดสติเมื่อขาดสติถ้าทำความชั่วเสียหายทุกอย่าง เพราะอะไรเพราะคนขาดสตินะไม่ดี เพราะนั้นพวกเราอยู่ดีๆทำไมขาดสติ อยู่ดีๆแล้วทำไมอยากเป็นบ้านะ คนเป็นบ้าก็คือคนขาดสติคนขาดสติก็คือคนเป็นบ้านะ พวกเราอยู่ดีๆทำไม นี่แหละอย่าไปดื่มสุราเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่แหละสรุปแล้วคือศีลพระพุทธเจ้าเนี่ยศีลข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะ ให้ลูกหลานสังเกตดูว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจเราไปใส่ใจเขา ไม่ใช่อื่นไกลนะศีลของพระพุทธเจ้านะ เมื่อว่าศีลพวกเราเหมือนกับอยู่ไกลตัวของพวกเราแต่ที่แท้มันอยู่ในความประพฤติของพวกเราเองสำรวมกายวาจากายก็คือการกระทำ วาจาคือคำพูดนั่นเองนะศีลมันอยู่ที่การกระทำและคำพูดนะ คือมุสาเนี่ยคือคำพูด ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สาม คือการกระทำ ข้อที่สี่คือคำพูด ข้อที่ห้าเนี่ยคือ เมาไม้ขาดสตินะเพราะนั้นพวกลูกหลานให้ฟังไว้นะนี่แหละศีลธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ว่าศีลนี่เป็นศีลคุ้มครองโลกทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขถ้าเป็นผู้มีศีลอยู่ด้วยกันนะ ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีศีลอยู่ด้วยกัน ถึงจะสองคนก็เถอะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ถึงสามีภรรยาก็อยู่ด้วยกัน ภรรยาไม่รู้จะออกไม้ไหนสามีไม่รู้จะออกไม้ไหน จะเป็นขโมยหรือเปล่า จะมาฆ่าเราหรือเปล่า พวกเราคิดดูสิสามีภรรยาคู่นั้นจะหาความสุขได้ไหม ถ้าว่าอยู่ในชุมชนกลุ่มใดก็ตาม ถ้ามีความหวาดระแวงกันอยู่จะหาความสุขได้อย่างไรนี่แหละถ้าว่าทุกคนต่างคนต่างมีศีล อยู่ด้วยกันมากมายก็มีความสุขนะสุขลูกหลานนะนี่แหละศีลธรรมของพระพุทธศาสนาศีลธรรมของพระพุทธเจ้าเอาตอนนี้ไปหลวงพ่อได้อธิบาย เรื่องของศีลให้กับพวกเราได้ฟังแล้วนะ หลวงตาจะนำผู้พานำเป็นผู้พานำสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย เอาหลวงพ่อจะปรารภพูดสักหน่อยนะให้ลูกหลานไปทำงานต่อนะ มาวัดทั้งทีหลวงพ่อก็จะให้แนวความคิดสำหรับลูกหลาน วันนี้เป็นวันที่16มกราคมพุทธศักราช2560วันนี้ลูกหลานได้มาทำ ประโยชน์ให้กับส่วนกลาง ปลูกต้นไม้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน เนื้อที่วัดของหลวงพ่อทั้งหมด 1,350 ไร่นะลูกหลานนะที่ลูกหลานเห็นเนี่ยเป็นป่าดงพงไพร แล้วก็มีไม้สักปลูก เต็มไปหมดแล้วก็ยัง ที่ลูกหลานไปปลูกเนี่ยเป็นอะไรทำไมจึงให้ไปปลูก เพราะมันเป็นป่าไผ่เก่า เป็นป่าไผ่เก่าตั้งแต่หลวงพ่อก่อนมาสร้างวัดนะ ไม้ป่าไผ่นี่ประมาณ 40-50 ปีนะมันจะเป็นขุยครั้งหนึ่งนะ แต่นี้หลวงพ่อมาก็เป็นเริ่มเป็นกอใหญ่แล้วล่ะ พอต่อมาเนี่ยโอ้โหกอใหญ่พอเลิกพอล่าไปหมดเลยทีนี้ พอในที่สุดก็เลยมาตายขวีเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา พอมันตายขวีแต่แล้วตอนนี้ไม้ไผ่ตายขวีคือไม้ไผ่มันออกดอกมันออกผลมันตาย มันขยายพันธุ์ทางเม็ดของมัน จากนั้นพอมันไฟควายตายขวีหมดแล้วหลวงพ่อก็เลยเอาแมคโครนะเอาแมคโครมา ปรับเพราะมันป่าไผ่เนี่ยต้นไม้เกิดขึ้นไม่ได้นะ มันอยู่กอไผ่พวกลูกหลานคงเห็นกอไผ่ขึ้นมาแล้วไม้ตายหมดนะ แต่นี้ก็ไม่มีต้นไม้พอไม้ไผ่มีแต่เครือเขาเถาวัลย์เต็มหมดทีนี้ หลวงพ่อก็เลยให้เอาแมคโครมา เอากอไผ่ออกพอกอไผ่ออกเสร็จแล้วก็ขุดหลุมเป็นหลุมนะ พอขุดเป็นหลุมเสร็จแล้วก็เอา กอไผ่มุดลงไปในดิน แล้วก็เอาดินกบเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด จึง นี่แหละ เตียนโล่งเป็นขนาดนี้แหละ พอไม่ใส่ไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยกอนะ นี่แหละบัดนี้หลวงพ่อก็ได้เอา ต้นไม้มาปลูกมีประดู่มะค่าตะเคียนทองไม้สัก มาปลูกเต็มไปหมดพวกตากบด้วยลูกไทรด้วย ลูกสมพู่ขนุนมะม่วงเอามาปลูก ให้มันเป็นป่าดงขึ้นมาคล้ายๆกับว่าเราปลูกแต่ต้นไม้ ต้นไม้ใช้งานอย่างเดียวไม้สักไม้ยางไม้ตะเคียนทอง อย่างเดียว พวกสัตว์สาลายสิ่งที่อาศัยอยู่ในวัดของหลวงพ่อก็มีมากนะ อย่างพวกเราเห็นพวกลิงพวก ข้างบางชะนีกระรอกกระแต พวกอะไรต่ออะไรอีเห็นอีหงอีเห็นมีมาก แต่นี่มันจะกินผลไม้อะไรแต่เราไม่ปลูกให้มันเพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ปลูกไม้ผสมผสานกัน ให้เป็นไม้พวกไม้ กินได้พวก มัดขนุนมะม่วงสมพู่มะเมียวลูกว่า ลำไยอะไรปลูก มะขามนะลักษณะอย่างนั้นอ่ะปลูกเต็มไปหมด คละกันนะเพื่อจะให้พวกสัตว์ได้อาศัย นี่แหละการปลูกข้าวนี้กันลักษณะปลูกอย่างนั้นลูกหลาน เพราะนั้นลูกหลานมาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ หลวงพ่อเองหลวงตาเองไม่คิดว่าจะตัดไม้หมู่นี้ขายนะ ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินนานเท่านานนะ แต่ทางป่าไม้เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าได้ปลูกป่าไม้สัก ที่แรกก็ปลูก2 เมตรต่อมาแล้วก็ควรจะตัดออกให้เหลือ4 เมตร แล้วก็ตัดออกอีก ให้ห่างกันประมาณ8 ถึง 10 เมตรต่อหนึ่งต้น ก็เรียกว่าสะสางนะ แต่หลวงตานั้นไม่มีกำลังที่จะทำอย่างนั้นก็เลยปลูกไว้ให้ถี่ยิบเอาไม่เป็นไรเราต้นไหนมันเก่งต้นนั้นก็ต้องชนะหมู่ละ ต้นไหนไม่ชนะหมู่ก็ต้นนั้นก็ตายไปเอง หลวงตาเขา คิดอย่างนั้นเพราะนั้นไม้ในวัดของหลวงตาเนี่ย แต่ละต้นเนี่ย ถ้าหลวงลูกหลานได้เห็นแต่ละต้นนี่สูงเร็วและเร็วทั้งหมดเลยเพราะอะไรมันแย่งกันขึ้น ไปกินอากาศนะเพราะนั้นต้นไม้ในวัดหลวงพ่อเนี่ยก็เลยต้นเป็นต้นไม้สูงสลูดกัน เกือบทุกต้นเลยแต่ลูกหลานไปเห็นนะ นี่แหละอันนี้ก็คือความเป็นมาของวัดของหลวงตาและลูกหลานนะเพราะนั้นขอให้ลูกหลานทั้งหลาย เมื่อปลูกขึ้นมาแล้วไม่ใช่สมบัติของผู้ใดใครผู้หนึ่งเป็นสมบัติของชาติ ของพระศาสนา ถ้าหลวงตาไปแล้วหลวงตาจะขายก็ไม่ได้จะเซ้งก็ไม่ได้ จะยกให้ใครก็ไม่ได้เป็นสมบัติของลูกของหลานทุกคู่ทุกคนวัดวาศาสนาเนี่ย เพราะนั้น เรามีแต่ถางทำไร่สวนยางทั้งหมด ไม่มีที่เป็นป่าธรรมชาติให้ลูกหลานได้ศึกษาเฉลยก็ไม่น่าจะดีไม่น่าจะถูกต้อง เพราะนั้นวัดของเราวัดของหลวงตาเนี่ยดูลูกหลานผ่านเข้าไปจะไปเห็นว่า ต้นไม้ทุกต้นหลวงตาก็หวงเอาไว้ เพื่อจะให้ลูกหลานต่อไปภายภาคหน้าจะได้เห็นได้ศึกษาว่าต้นไม้ประเภทนี้เป็นยังไง ตะกอนเก่าแก่ป่าโบราณเป็นยังไงลูกหลานก็ได้เห็นธรรมชาติในยุคสมัยเก่าแก่นะ เพราะฉะนั้นขอให้ลูกหลานทั้งหลายนะ มาคราวนี้ก็หลวงตาเองก็ขอขอบบุญขอบคุณกับลูกกับหลานทุกคู่ทุกคนนะแสดงน้ำใจมาช่วยหลวงตาปลูกไม้ปลูกป่า และก็ไม่ใช่ปลูกเพื่อหลวงตาหรอกหลวงตาไม่กี่ปีหลวงตาก็จะไปตามแถวแล้วแนวหลวงตาละต้นไม้เหล่านี้อาจจะยังไม่ใหญ่ได้ใช้งานอีกต่างหากนะพอหลวงตาอายุ73ปีแล้วได้ลูกหลาน หลวงตาคงจะอยู่ไปอีกสักช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นสมบัติของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป นี่แหละ หลวงตายังคิดว่าสมัยหนึ่งนะเขาปลูกที่ประเทศศรีลังกาเนื้อที่ประมาณ700ไร่นะ ที่สถานที่พระเขี้ยวแก้วนะ เขาปลูกต้นไม้700ปีต้นไม้มากใหญ่ประดู่มะค่าตะเคียนทองนะ ต้นละเป็นโอบเป็นโอบนะขึ้นอยู่จุดนั้น แต่หลวงพ่อก็ยังมาคิดอยู่ว่าเนี่ยต่อไปภายภาคหน้า วัดของเราถ้าเขาว่าไม่มีการตัด ก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ ถ้าหากว่าลูกหลานประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ไปนานเท่านานก็คงจะเป็นสมบัติของแผ่นดิน สมบัติของประเทศชาติบ้านเมืองนะ หลวงพ่อไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นนะลูกหลานนะเพื่อให้เป็นสมบัติเพราะนั้นให้ลูกหลานทั้งหลาย ไปอยู่ณสถานที่ใดให้รักให้ต้นไม้เอาไว้ เพราะต้นไม้เนี่ยในหลวงของเราท่านก็โอ้สงวนหวงแหน <coughs> อย่างมากเพราะนั้นลูกหลานทั้งหลาย ที่มาสู่วัด หลวงพ่อก็มาเพื่อทัศนศึกษาส่วนหนึ่งอีกเหมือนกันนะ พวกลูกหลานบางคนก็คงจะไม่เคยมานะ มาเห็นแล้วก็ เดี๋ยวละให้มาช่วยๆกันปลูกดูแลต้นไม้รักษาป่ารักษาประเทศชาตินะรักษาป่า <coughs> ถ้ามีป่าสมบูรณ์แล้วก็ต้น ฟ้าฝนก็ ตกถูกต้องตามฤดูกาลนะลูกหลานนะเอาตอนนี้ไปหลวงพ่อจะให้พรนะทีนี้นะรับพรนะทีนี้นะลูกหลานนะ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโก พลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหนตุสัพพทา อายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายสวัฒกา พลวัฒกาวันวัฒกาสุขวัฒกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทะนังลาพังโสติภาคขยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยัสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต